ตอนนี้ดูทรงละหน้าตี้กอเลียสเอ็มเอ็กรู้สึกได้ถึงความเป็นตี้กอเลียสตอนนี้ขออนุญาตเลยท้าแวนเต็มระบบ นี่แต่ว่า combo combo มันมันไม่คู่กับนี่นี่หว่ายูเออะ เฮ้ยเรียมาโรมเหรอโหเรียมาโรมด้วยเชื่อเลย นี่ไง นี่ไง นี่ไงใครซวยอ่ะ นี่ไงมาเด <laughs> ถ้าถ้าเดินแม่งเฟี้ยวจัดเลยเร็ววะกูชอบว่ะ เฮ้ย มึงหมุนอะไรขนาดนั้นนะเพื่อน เพื่อนหมุนเยอะจัด จบล่าง ล่างก็เฮียละ อ้าวไอ้เฮียมันก็คิดเหมือนกูว่าจะจบล่าง เฮ้ยขอบคุณโดเนทครับ
พี่หล่อจังครับผมติดตามพี่มานานแล้วยิ้มให้ดูหน่อยครับอื้อหือฟันเหลืองเต๊อะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เอาเอาเฮ้ยอาได้นี่ไงก่อนที่จะ donate ก็ดูการการดึงของพี่ไปก่อนแล้วกันนะว่าพี่จะดึงแม่นแค่ไหนเอ้ยเอ้ยมาดิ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 เจ็บหมดแล้ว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 โอ้ยมันแชนออกมันแชนออกเลยพี่บอกแล้วว่าพี่จะโหดจริงขอบคุณมากครับคุณ donate ครับเมื่อกี้แป๊บนึงนะ ขออนุญาตฝึกวิชาก่อนช่วงนี้กูไม่ไม่มั่นใจตัวเองเลยแต่วันเนี้ยมั่นใจแน่ ไปก่อนเลยแล้วกันหนึ่งเมล็ดถ้าแก๊งไอเอ็มเอ็กมันอยู่ในถ้าแก๊งมันอยู่ในมือเอ็มเอ็กก็แค่นั้นเลย สวยครับผม เอามีแข่งเหรอวะผมผมไม่รู้ แม่งรู้อีกโอ้ ดีเรื่องดีกว่าเดี๋ยวผมตาย ขอเล่นละกัน นี่อะไรไม่ให้ ดีทุกคนนะครับสวัสดีทุกคนนะใครที่เข้าใหม่ก็ คนละหัวใจคนละไลค์หน่อยนะครับ กราบสวัสดีทุกคนเลยนะครับผมแต่ตอนนี้เอฟเอ็กมันหาเหลี่ยมเล่นอยู่แล้วก็ดึงไปหนึ่งทีไม่โดนแต่ในพุ่มเนี้ยมีแน่ มีแน่แม่จ๋านี่ไงแทงไม่โดนเพราะกูรู้ไง เซนส์มันแรงโทษทีนะ สวัสดีทุกคนนะแป๊บนึงนะอ่านอ่านเป็นอ่านเป็นช้ามากเลยผม ว่าจะเล่นแป๊บ เจอเอเวก็ต้องถึงกับ flicker อะเอางี้ดีกว่าแค่นั้นเลยคือผมใช้แค่ sense อะ ใช้เขาเรียกว่าใช้ฮาคีฮาคี เปิดไอเปิดพื้นที่เปิดพื้นที่นี่ไงหลับเรียบร้อยเปิดพื้นที่ อุ้ยไอเชี่ยกระพอกโดน กูเดินใส่เลยแล้วกันนะเดี๋ยวช่วย mage เคลียร์แป๊บ โอเค ตรงกลางขึ้นมาแน่ยังเมครู้สึกได้แต่ว่าไม่น่าได้ปะวะ ได้ไหม ผมรู้สึกว่าเหมือนเซนมันจะขึ้นมาไม่ขึ้นไว้ โอเคได้หมดละพีพี นั่นมันแบบปีอีสปอร์ตจัดอะเอางี้ดีกว่า เนี่ยถ้าเดินเยอะเนาะ นี่ไงถ้าเดินเยอะเหรอ โอเค flicker มีล้างนะอ๋อ เนี่ยแล้วบน ทันไหมนี่ เดี๋ยวผมต้องออกเท้านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวโดนซีซีแล้วมันจะงานเข้าจริงๆวิเชี่ยถ้าโดนในสัตว์เมื่อกี้สวยเลย นี่ไง นี่ไงแล้วกูดึงต่อเอ้ยดึงไม่โดนได้ไงอ่ะเกินไป เสียดายจุง นี่ไงเดินเยอะไอ้เหี้ย นี่ไงเดินเยอะไงเดินเยอะเดินเยอะไม่ค่อยชอบเด็กพวกเดินเยอะอะ ตายละ อื้อหือ เฮ้ย ถ้าพี่กายอีกก็มือผีเอไอเอก็มือผีเหมือนกันนะมือปีศาจอะมือจอมมารเอาอย่างนี้ดีกว่า ไม่ทันนะเหี้ย อะไรครับอะไรครับคุณทำอะไรคุณทำอะไรคุณโอเมน คุณทำอะไรครับคุณโอเมน เฮ้ย มีเดินหักเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะดึงเดี๋ยวกูดึงตอนมึงหักเลยเดี๋ยวเดี๋ยวมึงจะเหวอคอยดูนะเดี๋ยวมากูพูดแค่นี้ กูตายปะเนี่ยเอากูดูตรวจเลยแล้วกัน โอ้ยเฮียอุ้ยมันตายหมดแล้วมันตายหมดแล้วเฮีย โอเคอันนี้อันนี้ผมห้ามเองเมื่อกี้ถ้าผมฟิกดูดยังไงมันก็ไม่คุ้มอยู่ดีปะเพราะว่าเพื่อนมันก็ซ้อมไม่ทันมันเป็นคอมโป๊กอะ ตัวเนี่ยเมื่อกี้ผมด้วยนะครับสวัสดีทุกคนนะแป๊บนึง สลิงเปล่าครับไม่ได้เท่าไหร่มันเป็นไรอะน้องขอบคุณมากครับ โอ้ดึงโดนเฉยเลยไงไอ้เหี้ยแล้วใครซวยเดินเงี้ย แล้วงี้ใครซวย ต่อไปมึงแบนแก๊ปกันได้สัตว์ นี่ไงอุ้ยแล้วไม่พุ่งงานกำแพงตรงนั้นน่ะเพื่อนทำไมพุ่งเหลี่ยมงั้นน่ะ เฮ้ยกูแข็งเฉย อ๋ออ๋ออุ้ยทะลึ่งบ้องนะ มีอะไรที่มันยืนห้าวๆได้บ้างวะ เขาเรียกว่าเป็นการดึงล่อ ดึงล่อล้อเชิงล้อหลอกอะไรเงี้ย นี่ไงแล้วกูฟิกดูดสอง สยองขวัญไปเดี๋ยวที่ฮะก็รู้อยู่ว่าเอ็มไอก็มันขั้นหาไหน ก็คุณคุณก็รู้รู้กันอยู่เห็นปะเขาบอกแล้วดูดิยังพิมพ์เวอร์กันเลยอ่ะเอาไปดึงให้ตัวหนึ่งเลยแล้วกันทางนั้นอ่ะโชคดี อ้าวไอ้เชี่ยคุณรู้จักกูได้ไงวะเนี่ย อ้าวรู้จักกูเฉยกูคิดว่ามันรู้จักกู
Your tower has been destroyed.
วิโดนหอก ตีป้อมก็ดีไอ้หำ
Team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
โอ้กูดึงไม่โดนไอ้เหี้ยถอยเถอะ หมดมุกแล้วไอ้เหี้ยกูหมดมุกแล้วกูหมดมุกแล้วน้องกูหมดมุกแล้ว เฮ้ยมันจะพลิกจ้าพี่ เอาเอาเอาเหี้ยอะไรมงเมาส์ ขอยัดลีสวยครับคิดจะเหลือแม่งเล่นโหดจัด ก็บอกอยู่ว่าเอไบกับมันมือผี เฮ้ยคุณอยู่ในพูดอย่างเงี้ยคุณก็โดนผมนะผมบอกก่อน ไปบนโดน เออ เราไว้ไหนนะเพื่อนโอเคสวยมาก บีบขวาเลยครับบีบขวาเลยครับ นี่ไงกูเดินกดเลยอ่ะกูเดินกดเลยอ่ะแต่อ้อยมันน่าจะมาปะอย่างเงี้ยอ้อยมันมาเนี่ย รับให้สวยบายให้กูได้แค่นี้กูได้แค่นี้กูได้แค่นี้ออกกูตาย เฮ้ย กูไม่ตาย อุ้ยสวยครับอุ้ยฟอเรนโอ้โหฟอเรนข้างฟอเรนข้างอุ้ยโอ้โหเรียบร้อยแล้ว ขออนุญาตเลยนะหิวดาวนะโทษที เอฟ ก็บอกแล้วว่าถ้าให้แก๊กเอ็มเอก็เหมือนไปสะดุดตาใครก็ขออภัยนะครับผม เนี่ยที่เกมแรกกูโซโล่อะโคตรตึงเลยเหี้ยกูโซโล่เล่นแก๊กอะรั่วจัด